บ้านห้วยส้านดอนจั่น เดิมชื่อ บ้านสบส้าน ตำบลสบส้าน อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย และวัดดอนจัน ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดดอนจั่นในปัจจุบัน วัดดอนจั่นมีเนื้อที่ สาม ไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา สังกัดมหานิกาย ได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งแยกมาจากวัดศรีดอนมูล หรือวัดปากกอง ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย มีพระรูปแรกที่ได้สร้างวัดขึ้น คือท่านพระครูบาปัญญา ปันติรัตน์ ซึ่งได้สร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ปัจจุบันมีพระครูพิพัฒน์กัลยาณกิจ รองเจ้าคณะอำเภอแม่ลาว ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน พระอุโบสถสร้างแบบศิลปะล้านนาร่วมสมัย และพระประธานในพระอุโบสถมีพระนามว่า พระสุริยะเมตไตรศิลปะเชียงแสน ท่านสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ค่ะ